ครับ สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวตัว DAC GUSTARD นะครับ ตัวรุ่น X16 นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ใช้ชิป DAC ของ ESS เป็น Duo Chip DAC นะครับสำหรับรีโมทนี่ก็สามารถควบคุมได้ทุกฟังก์ชันการทำงานนะครับ โดยปุ่มเมนูนะครับก็จะเข้าสู่เมนูเลือกฟิลเตอร์นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็เลือกโหมดต่างๆนะครับความสว่างแล้วก็การพักหน้าจอนะครับฟิลเตอร์ก็มีโหมดให้เลือกหลายอย่างนะครับ โอเคคราวนี้ก็ลองเข้าไปเลือกใช้กันได้นะครับ ว่าชอบฟิลเตอร์เสียงแบบไหนกันนะครับสำหรับปุ่มขึ้นลงของรีโมทนี่ครับก็เป็นปุ่มเลือกในส่วนของ Input ว่าจะให้เป็น Input ไหนนะครับ ขึ้นลงก็ใช้ได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ก็จะเป็น USB เป็น Coax เป็นบลูทูธก็วนๆกันไปอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็ปุ่มบวกลบนะครับ ก็เป็นเพิ่ม gain ขยายธรรมดานะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้เป็นเหมือนปุ่มเปิดปิด แต่ว่าไม่ใช่นะครับ มันเป็นปุ่มมันก็คือปุ่มปิดเสียงนะฮะตัวนี้นะครับ ปุ่มด้านบนมุมซ้ายมือนี้ไม่ใช่ปุ่มเปิดปิดนะครับ เปิดปิดต้องใช้สวิตช์หลังเครื่องนะครับ ก็ใช้ไม่ยากครับตัว DAC ตัวนี้นอกจากนั้นก็ยังมีฟังก์ชันด้านหน้าอีกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ปุ่มกลางก็เป็นปุ่ม selector นะครับ เลือก input แล้วก็ลูกล้อกลมๆนี้ก็เลือกในส่วนของ gain ขยายนะครับ หรือว่า volume นะครับดังสุดก็จะเป็น 00 เดซิเบล เท่านี้เองครับ การใช้งานง่ายมากครับสำหรับตัว GUSTARD ตัว X16 ครับ ขอบคุณครับ